ร่วมกันบรรเลงเอ้าร้องเพลงกันเถิดนะจ๊ะมาเรามา เอาไปเอามาเอาเอาดัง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  เที่ยวดัง เอาร้องเพลงกันเถิดนะจ๊ะมาเรามาร่วมกันบรรเลงเอาร้องเพลงกันเถิดนะจ๊ะมาเรามาร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ร้องเพลงกันเถิดนะจ๊ะมาเรามาร่วมกันบรรเลงปรบมือให้กับตัวเองครับ แล โก วามอเบแลโก วามอเบแลโกวาตือบอตือโอปุยเอ้า แลโกวามอเบแลโกวามอเบแลโกวาตือบอตือโอปุยเอ้าจักแลไขวะจักแลไขวะจักแลไขวะเม็ดขี้เต่าตุยตุยเอ้าจักแลไขวะจักแลไขวะจักแลไขวะเม็ดขี้เต่าตุยตุยเชิญนั่งปรบมือครับเชิญครับ ดูภาพเลยนะฮะดูภาพนะ ผมก็เทียบเทียบคุณใช้กรรไกรแทงถึงจะขาด ผมมีปากกาแทงปากกานะที่ปุ๊บขาด อ่ะ คุณดูนะให้เหมือนแป้งนะ ใช่เหรอ อ่ะ เป้าหมายงานแล้วทุกคนสับสนเท่าที่ผมดูตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มใดตั้งเขาว่าถูกต้องเลย ในกลุ่มนี้มีเพื่อนเราคนหนึ่งที่ทำได้ ผมบอกวิธีการอาจารย์สิริเดชนะใครอยากรู้วิธีการไปคุยกับพี่เขา ส่งตัวแทนไปคุยคุณสิริเดชได้เลยครับ จะทำยังไง ไปถามพี่สิริเดชได้เลยอาจารย์สิริเดชรู้ คุณดูเลยครับด้านมีกี่หลอดนับดูสิครับ นับดูครับด้านมีกี่หลอดอาจารย์สิริเดชคนนี้ครับอาจารย์ เออไปถามก็ได้ทำไง อาจารย์ให้คำแนะนำกลุ่มนี้ก็ได้ครับ กลุ่มที่สองตามไปน้อง อ่าไปนะครับขณะนี้ กลุ่มนั้นครับน้องครับ น้องน้องคนนี้ครับ อ่าโอเคนะครับ คนข้างหน้าอย่างเดียวครับ แล้วเชือกของคอคือไงเล่า
ก็เชือกให้ตึงนี่เชือกให้ตึง
โอ้โห ไปไหนล่ะอ้าวโอเคเจอเทียนก็นะแต่เดี๋ยวจะทานพี่ก็มีหมอ พี่กลับเข้าที่ได้เลยครับนั่งที่เลยพี่จะดูเขาทำอะไรกัน อ่าจะนั่งนั่งที่ ถ้าเชือกกันครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะเข้าที่ อ่า เสร็จแล้วนั่งที่ครับ
เสร็จแล้วนั่งที่ได้เลยครับ
ออกซ้ายนิดนึงค่ะแถว
เสร็จแล้วเข้านั่งที่เลยครับ เดี๋ยวกลุ่มสุดท้ายเราดูแล้วกันกลุ่มสุดท้ายรอบแยงรอบแยง
รอดหมดแล้วครับ
อ่าโอเค
เสร็จแล้วนั่งที่ได้เลยครับ
อ้าวปรบมือให้ของพวกเราครับเชิญนั่งที่ครับเชิญพระอาทิตย์นะฮะพระอาทิตย์นะฮะเปรียบเสมือนบารมีนะครับ พระอาทิตย์อยู่สูงไหมของภาพ บางคนอยู่หลังภาพอยู่กลางภาพหรือจะคือถ้าอยู่สูงสุดเขาเรียกว่าคนคนนั้นบารมีสูงส่ง แต่คนไม่ค่อยมั่นใจตัวเองพอทำงานใหม่ๆสังเกตครับพระอาทิตย์จะอยู่ข้างๆ คนนี้ไม่ค่อยเชื่อมั่นตัวเองเท่าไหร่ นะครับรอทำงานตามคำสั่ง ต่อไปภูเขา ภูเขาเปรียบเสมือนอุปสรรค ภูเขาใหญ่ไหม ใครที่ว่าภูเขาใหญ่มากๆเลยว่าเวลาทำงานจะอ้างว่าอุปสรรคมันเยอะใหญ่มากทำงานไม่ได้ไอ้สำหรับอุปสรรคไม่เท่าไหร่นะมีภูเขาหลายลูกบ้าง โอ้โหทำงานอะไรก็อุปสรรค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 เยอะแยะไปหมดจนกระทั่งบดบังบารมีดูสิครับบางคนว่าอุปสรรคเยอะแยะแล้วมีพระอาทิตย์โผล่มาระหว่างเขาใช่ไหม แล้วก็บอกบารมีทำงานไม่เกิดเพราะอุปสรรคมันบดบัง ตัวคุณเป็นคนกำหนดคนคนนี้ กำลังไม่เชื่อมั่นในตัวเองครับไม่เชื่อมั่นในทิศทางการทำงานว่าเฮ้ยทิศทางตรงนี้เราทำถูกไหม คุณต้องคุยเขาให้มากหน่อยทิศทางในการทำงานให้มั่นคง ต่อไปบ้านบ้านเปรียบเสมือนความมั่นคงครับอันนี้แม่นมากหลัก psychology เขาบอกว่าถ้าใครวาดภาพออกมาตรงนี้สามารถดูรู้เลยว่าเขาพอใจองค์กรไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บ้านที่วาดเป็นบ้านไหม ถ้าเป็นบ้านสังเกตไหมมีหลังคา มีประตูหน้าต่างใครวาดบ้านเป็นบ้านเป็นตึกเป็นอะไรแล้วแต่คนคนนี้พอใจต่อองค์กร จะไม่ยอมย้ายไปไหนครับ มีความสุขกับองค์กรนี้แต่ถ้าใครวาดเป็นกระต๊อบมีป้า ใครที่วาดบ้านเป็นกระต๊อบเป็นยุคข้าว แสดงว่า เริ่มเริ่มสับสนกับชีวิตคิดจะย้ายบ้านแล้วครับ นะฮะอย่างเงี้ยกระต๊อบของใครเนี่ยอาจารย์เนี่ยคิดจะย้ายแล้ว อย่างเงี้ยไม่ไปไหนแล้วอาจารย์สุญญาอย่างเงี้ยไม่ไปแล้วบ้านก็เริ่มเพิ่มเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ยังเล็กๆก็ยังโอเคนะยังห้าสิบห้าสิบถ้าโอกาสดีๆมากูถึงจะไป นะแต่ถ้าเป็นกระต๊อบอย่างเงี้ยฟันธงเลยครับไปสมัครงานที่ไหนไว้ ถ้าบ้านเป็นกระต๊อบเนี่ยครับตอนนี้คือเขารู้สึกเขาไม่มั่นคงในชีวิตแล้ว เขาพร้อมที่จะย้ายครับ จะหาบ้านหลังใหม่ถ้าคุณเจอลูกน้อง หรือฝ่ายขายที่ว่าออกมาเป็นกระต๊อบผมบอกได้เลยเขากำลังจะย้าย นะฮะต้องรีบคุยแล้วนะครับอ่ะภาพต่อไปตกลงเป็นกระต๊อบแค่นี้ โอ้โหเละไปหมดเลยกำลังลบเซลล์นะอ้าวภาพต่อไปต้นไม้ต้นไม้เปรียบเสมือนผู้อุปถัมภ์ค้ำชู มีหลายต้นป่ะ ชีวิตนี้ไม่คิดจะทำอะไรหวังพึ่งชาวบ้านอย่างเดียวเลยนะครับต้นไม้หลายต้น ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอาจจะเป็นเจ้านายก็ได้สำคัญอยู่ตรงว่าต้นไม้อยู่ตรงไหนครับอยู่ใกล้บ้านป่ะ เออแสดงว่าความมั่นคงของเรามีเจ้านายคอยค้ำจุนช่วยเหลืออยู่มีอะไรคุยกับนายได้ แต่บางคนว่าต้นไม้กับบ้านความมั่นคงของครูต้นไม้ห่างกันลิบไหมกับบ้าน พวกนี้ประเภทนายพูดอะไรกูฟังอย่างเดียวกูไม่เชื่อหรอก หน้าตาดูเหมือนเชื่อแต่ไม่ทำตาม แล้วพอเราทำงานพอเงินขึ้นมาโบนัสไม่ได้ไม่ได้เลื่อนขึ้นตำแหน่งบอกดูซิเจ้านายเห็นคุณค่าก็ดูแกฟังเขาไม่ได้ ไม่ทำตามครับพวกนี้ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือเริ่มกระด้างกระเดื่องถ้าคุณเจอลูกน้องว่าแบบนั้นหรือเราว่าแสดงว่าคุณรู้สึกมันไม่ดีกับหัวหน้าแล้วไม่เชื่อหรอกพูดไปเถอะไม่ทำตาม เก่าแล้ว สุดท้ายนกครับ นกเป็นเสมือนมิตรหรือเพื่อนครับมีเยอะไหมเอออาชีพเราต้องมีเพื่อนเยอะหลายตัวไหมหลายตัวหลายตัวสำคัญเกาะที่ไหน ถ้าเกาะที่ต้นไม้ก็แสดงว่าเราได้เจ้านายเหมือนเพื่อนมีอะไรปรึกษาหารือกันได้ ถ้านกเกาะที่บ้านก็แสดงว่าความมั่นคงของเราไม่ต้องห่วงครับมีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือมีลูกค้าคอยให้คำค้ำจุน แต่ปัญหาคือนกที่มีเนี่ยบินป่ะ บินนะไปตัวเดียวแล้วไปเป็นฝูง แสดงว่าที่มีคบกันอยู่ทุกวันนี้คบไม่ได้สักตัว พอได้ดีก็มาเกาะพอไม่ดีมันก็บินหนีไป นะครับอันนี้ก็การประเมินจากทางชีวิตแต่ตัวที่แม่นที่สุดคือตัวบ้าน
คือจริงๆแล้วขณะนี้เราพยายามที่จะดึงข้อสอบมาที่ส่วนกลาง เพราะเดิมเราบอกว่าให้สมาคมประกันชีวิต เป็นผู้จัดสอบแล้วข้อสอบก็คือให้สมาคม generate เองแต่ตอนนี้เรากำลังดึงข้อสอบเข้ามาส่วนกลางนะคะแล้วเราจะเป็นคนเหมือนกับว่าจัดชุดข้อสอบไปให้ทั้งบริษัทประกันชีวิตและก็สมาคมนะคะอันนี้เป็นจุด จุดหนึ่งที่บางครั้งเนี่ย เอ่อเราเคยได้ยินเหมือนกันว่าผู้เข้าสอบเนี่ยไม่รู้จะอ่านหนังสืออะไร
อืม
พอไม่รู้จะอ่านหนังสืออะไรขณะนี้คปภ.ก็ทำคู่มือสำหรับพื้นฐาน เพื่อการเข้ามาสู่ธุรกิจประกันชีวิตก็คือการสอบนั่นเอง ซึ่งซึ่งได้ร่วมกับสมาคมทำอยู่นะคะอันนี้ก็คาดว่ารู้สึกน่าจะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าคู่มืออันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่จะเข้ามาธุรกิจก็จะได้อ่านหนังสือเล่มนี้วิทยากรที่ไปติวหรือผู้ที่ไปติวสอบของตัวแทนของตัวเองก็อาจจะใช้หนังสือเล่มนี้สอบ ให้ผู้ที่เข้าสอบได้ทราบนะคะว่าเนื้อหาเป็นอะไรวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้อะไรแล้วนโยบายข้างหน้าก็คือเราจะใช้หนังสือเล่มนี้เพื่อมาเป็นแนวข้อสอบในการออกข้อสอบ ค่ะ
ก็เห็นตัวแปรนะข้อสอบตัวนี้เป็นส่วนกลางเพื่อเกิดความเป็นมาตรฐานทั้งอุตสาหกรรมนี้เนี่ยคือคือโดยปกติเนี่ยวินาศภัยเนี่ยจะสอบผ่านคปภเท่านั้นแต่ส่วนตัวแทนเนี่ยที่ผ่านสมาคมก็ได้ข้อสอบร่วมกันทำแต่เพื่อเกิดความมาตรฐานเดียวกันก็ดึงไปส่วนกลางแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือจริงๆคปภก็ช่วยเหลือแล้วนะเมื่อก่อนทำคู่มือสอบมาให้ข้อสอบโดยนั้นหมดเลยแต่พวกเรามักจะไปทำคู่มือกันเองมากกว่าจากนี้ไปฝากเลยนะฮะปีนี้เดี๋ยวคู่มือสอบหรือสอบเข้ามาสู่ธุรกิจครั้งแรกที่คปภทำเนี่ยทุกบริษัทควรจะ ใช้คู่มือนี้มันจะได้เป็นเหมือนกันทั่วประเทศถูกไหมฮะแล้วจะได้ไม่มาโวยวายกันว่าทำไมไม่เหมือนเพราะส่วนใหญ่ปัญหาคือแต่ละบริษัทเนี่ยท่านพอฮะไปทำคู่มือกันเอง ปัญหามันจริงๆคือทำคู่มือกันเองเพราะอะไรต้นทุนมันถูก แต่ข้อมูลที่ทำกันเองเนี่ยถามว่า คุณได้ตรงกับที่คปภหรือเปล่า เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ต้องพยายามนิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ลงทุนกับคปภนะครับทั้งสมาคมก็ช่วยแล้วไม่จำเป็นต้องมาทำคู่มือเองถ้าทำคู่มือเองก็อาจจะเป็น paper เสริมดีกว่าแต่อย่าทำเป็นคู่มือทุกอย่างทุกวันนี้นะฮะปัญหาคือบริษัททำคู่มือเองและที่ท่านพูดอยู่ตรงจุดหนึ่งที่เราพบก็คือได้คุยกับสมาคมเพราะว่าคู่มือที่ทำเนี่ยบางส่วนมันไม่อัปเดตครับ เพราะคุณมียอดการการพิมพ์มาเยอะไงคุณก็พยายามใช้มันหมดเพราะฉะนั้น passing rate ระยะสามไตรมาสสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างจะดิ่งดิ่งลงเพราะว่ามีการปรับปรุงแต่ก็ยัง ใช้คู่มือเดิมอย่างเช่นกฎหมายบางตัวมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะเช่นอะไรคปภสามารถเข้าตรวจสอบได้ตั้งแต่ตะวันขึ้นยันตะวันตกดินหากไม่อำนวยความสะดวกเราปรับหนึ่งหมื่นบาทตัวเก่าถูกไหมแต่ตัวใหม่คือห้าหมื่นเพราะฉะนั้นข้อสอบก็กลายเป็นห้าหมื่นแล้วเนี่ยเหล่านี้คุณต้องอ่านในคู่มือนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้ความปัจจุบันยังไงคุณไปอ่านใน เขาเรียกอะไรฮะที่เรามีคปภเผยแพร่อยู่ฮะเป็นคู่มือของการปรับปรุงแก้ไขพรบการประกันชีวิตฉบับปีพศจุดจุดจุดตัวนั้นอัปเดตที่สุด
ห้าสามห้าแก้ไข
อ่าสองห้าสามห้าแก้ไขปีพศปัจจุบันซึ่งตอนนี้อยู่ในสภาเนี่ยแต่เราก็มีออกคำสั่งแก้ไขคุณไปเปิดในเว็บไซต์นะ
เดี๋ยว
ใช่ไหมตอนนี้ตอนนี้ช่วยช่วยเสริมนิดนึงครับว่า
ก่อน ก่อนก่อนที่ผมจะลืม
ข้อมูลเหล่านี้หาได้ตรงไหนบ้าง
ก่อนก่อนที่จะลืมกลับไปที่ การสอบก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวท่านลืมอีก
พอดีผมเนี่ยผมไปเป็นสมาชิกสมาคมนักคณิตศาสตร์ ประกันภัยของอเมริกา ผมต้องผ่านกระบวนการสอบทั้งหมดสิบเอ็ดเล่ม ขาดเล่มใดเล่มหนึ่งผมก็จะไม่มีศักดิ์และสิทธิ์เป็น Associate ก็เป็นสมาชิกระดับ Associate ไม่ได้เป็นยังไม่ถึง Fellow นะ เวลาสมาคมเขาออกข้อสอบมาเนี่ย สมมติผู้ช่วยกมลวันก็สอบเหมือนกันถูกไหมฮะ สมมติเราผ่านทั้งคู่ นั่นหมายความว่า เราจะต้องมีความรู้ที่ใกล้เคียงกัน ถ้าข้อสอบนั้นเป็นข้อสอบมาตรฐาน แต่ถ้าข้อสอบไม่ได้มาตรฐานคุณกมลวันกับคุณชัชวาลจะมี variation เพราะการการพัฒนาเรื่องคลังข้อสอบของเราเนี่ยยังต้องใช้เวลา นะการที่ท่านเลขาดึงดึงทั้งหมดมาไว้ที่คปภ.เนี่ยเพื่อจะมอนิเตอร์ เราจะเป็นคนยิงชุดข้อสอบออกไปแล้วมอนิเตอร์ข้อสอบที่ท่านไปสอบทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าข้อไหนที่คนทำผิดเยอะที่สุดเนี่ย มันเพราะอะไร คำถามไม่ดี หรือคำ choice กำกวมอะไรพวกนี้ก็จะมีศาสตร์ทางเรื่องการทำข้อสอบทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจะมั่นใจได้ว่า ถ้าคนสองคนผ่านข้อสอบของคปภ.เขามีมาตรฐานขั้นต่ำที่เท่ากันเขาจะเก่งกว่าอีกคนหนึ่งแต่มันจะมี minimum requirement ที่คุณจะต้องรู้นะฮะอย่างคนที่สอบได้เต็มอย่างเงี้ยกับคนที่สอบได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกไหมฮะแต่คนที่ตกก็หมายความว่า